สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอาจารย์สาธิตเชียงทองสำหรับโปรเจกต์ Midterm นะฮะวิชา VFX 221 Match Moving นะครับสำหรับใน part แรกนะฮะอยากให้นักศึกษาเช็คดูดีๆว่าเราใช้กล้องอะไร film black อะไรเลนส์เท่าไหร่นะครับมาดูนะฮะในโปรเจกต์นี้ผมตั้งชื่อว่า Star Wars นะฮะเพราะตัวเอกของเราเนี่ยแต่งตัวเหมือนพระเอกในหนังเรื่อง Star Wars ถ่ายด้วยนะฮะ aspect ratio 1920คูณ1080 นะครับ frame rate 50 นะพิกเซล1นะฮะนะครับทีนี้เมื่อเราเช็คตรงนี้แล้วเนี่ย เรากลับมาดูที่กล้องของเราfootage ของเรานะฮะ frame rate อยู่ที่ 50 frame per second นะฮะ preset Sony NEX FS 100 นะฮะ 23.6 นะ 13.3 นะฮะ film black เช็คดูดีๆนะครับ ทีนี้ต่อมา edit camera นะฮะ ผมใส่ focal length ที่ 16 นะฮะ ผมใส่ที่ 16 เพราะว่าเราใช้เลนส์ 16 มิลถ่ายนะฮะ 16 มิลลิเมตรถ่ายนะครับอพอมาตัวนี้ก็ edit mode rotate นะฮะ แล้วก็ rotate ไป user track นะผมใช้ user track นี้เราจะเห็นว่าตอนนี้ผม tracking นะฮะ จุดต่างๆ เนี่ยค่อนข้างจะโอเคละนะครับหลังจากที่ผม test มาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้หลังจากนั้น Camera Solver นะฮะ User Track มีอะไรต้องเซตไหมไม่ต้องนะฮะมา Camera Solver ผมเซต Focal Length เป็นเลนส์ 16 มิลนะฮะ Known นะฮะ Known แล้วก็เลนส์ 16 มิล เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็ solve ไป Make Object นะ Make Object เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา plug in ทั้งสองอย่างเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะ จุด track ของเราเนี่ยนะจะใกล้เคียงกับอะไรครับ ใบหน้าโครงสร้างใบหน้าของนักแสดงของเรานะฮะสังเกตดูว่าจุดนะฮะจุดทั้ง 5 จุดที่โค้งอยู่บนหน้าผากเห็นไหมฮะอันนี้โค้งอยู่บนหน้าผากนะโค้งมองด้าน top view แล้วก็ด้านหน้านะฮะสังเกตไหมว่าด้านหน้ามีด้านแก้มซ้ายขวา 2 จุดนะฮะแล้วก็โค้งรับกับใบหน้าพอดีนะอันเนี้ยจะช่วยให้เราเข้าไปในมายาแล้ววางตำแหน่งของโมเดลได้ง่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้มีกล้องนะเสร็จแล้วเราก็ Export ออกไปนะจะใช้ Maya ASCII หรือจะใช้PF โทษทีฮะ Autodesk FBX 2010 ก็ได้นะครับ แล้วก็ Export ไปแล้วเดี๋ยวไปเข้าใน Maya ครับจบสำหรับ part ที่ 1 เดี๋ยว part ที่ 2 เนี่ยนะฮะเราจะเข้าไปใน Maya ถามว่า part ที่ 1 เราต้อง render sequence ตัวนี้ออกไปไหมนะฮะไม่ต้องเพราะเราไม่ได้ทำ lens distortion นะฮะก็ไม่ต้อง export ออกไปครับผม